안녕하세요 여러분 Learn Korean together.
안녕하세요 여러분 วันนี้พบกับตอนที่ ห้า ของเรานะครับ วันนี้ก็มาดูสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ มีศัพท์อะไรบ้างนะครับผม ก็นะครับ วันนี้เราจะมาดูการพูดคำว่า จริงเหรอนะครับ วันนี้นะครับ จริงเหรอก็จะมีคำว่า 진짜 ครับหรือ 진짜요 ถ้าพูดสุภาพนะครับ หรือว่าจะใช้คำว่า 정말요 ก็ได้ครับหรือว่า 정말 ครับสำหรับผมภาษาเกาหลีผมรู้สึกว่าตัวลื่นนะครับ ออกเสียงยากนิดนึงครับอย่างเช่น 말 นะครับ 정말요 หรือว่า 진짜요 ครับ 친구 야 그러면 돼
왜?
안 맞잖아
진짜? ครับ ถ้าชอบใจก็กดให้กำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสมัครรับข้อมูลที่ทาง YouTube เอ่อกด Subscribe นะครับ หรือกดแชร์ที่เพจก็ได้นะครับ ในเนื้อหาเดี๋ยวผมจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นศัพท์ที่ควรรู้นะครับ แต่ว่าในตอนถัดๆไปนะครับ episode ถัดไปผมก็จะเอาเนื้อหาที่มีความจำเพาะเจาะจงมากกว่านี้มาลงให้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มาที่เกาหลีนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ ก็จะทำเนื้อหาให้กระชับง่ายในการเข้าใจนะครับ หรืออยากได้อะไรตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ถามไม่บายโอ